สวัสดีจ้าทุกคนมาเช่นเก่าเช่นเดิมวันนี้พี่น้องเอ้ยพามาหาเห็ดเจอแล้วจ้า มากับสาวหนวดสวีเดนจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าใส่ล่ะ
ใส่เห็ดเธอ
สิโซ่เห็ดก่อนเด้อ
เธอเห็นเห็ดบ่น่ะ
เห็น
ใส่
บ่เห็น ใส่
เอาเอาเบิ่งกันเอาเบิ่งอย่ามาไกล
พี่น้องเห็ดนางงามบ่
เอ้ย
สวยงามจ้ะ
เห็น
ใส่ล่ะบ่บอกนางยังเหยียบนะจ๊ะ
ไป เจอเลยทันที เห็นไหมน่ะ เห็นเห็ดบ่
โอ้ย
ดอกหนึ่ง
เห็ดข้าวเมาอยู่
โอ้ยอยากหัวได้บ้าน
ยายเห็ดดอกหนึ่งเห็ดข้าวเมาอยู่
เอ้ยเฮ็ดข้าวเมาอยู่สั่นสาวหนวดว่า พุ่นน่ะหญิงเอ้ย เบิ่งขานะอีหลาพุ่นน่ะ ว้านขาบักใหญ่บักโตได้จ้าเห็นบ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอ้า
เอาละพี่น้องเอ้ย เห็ดพึ่งหวานบ่
เห็ดพึ่งหวานฤดูร้อนจ้ะดอก
เห็ดพึ่งหวานฤดูร้อนพี่น้อง
เร็ว
พึ่งหวานฤดูร้อน นางผ่อนถ่าแล้วพี่น้อง
พี่น้องมานั่งหมานจ้ะคูณยุ่งเหงาไหม
มันงามโพดงามโพด
สวยงามมากจ้ะ
เอ้ยปวดพ่อจังว่าพุ่นน่ะ
อุ้ยฟังเสียงรถจ้ะ งามงามจ้ะ ปาดเลยเนาะ อันปาดเป็นบ่เนาะหนวดเอ้ย
อย่าออกหลายได้อหญิง
ขูดเอาแต่ดินออกเนาะ
จ้า
อุ้ยดอกแรกมางามแถบพี่น้อง ได้ยุ่นซ้ำนี่ล่ะนี่ แมงบ่ บ่แมงได้ล่ะ ว้าย
เคาะเบิ่งด้วยหญิง
งามคักงามแน่
มานคักค่ะ หนวดสี
เพิ่งขาลายพี่น้องขอเหลียวเห็นห้าร้อยเมตรนี่เพิ่งขาลายร้อยเปอร์เซ็นต์
ใส่ หนวดอ้า
เห็นยัง
เห็ดเพิ่งขาลายอีหล
อีหลี แต่ว่า
ของแท้แต่ว่าโกนซืกวืก
เอาคุณยายจัดการ
แม่นอีหลีได้อหญิง
แม่นอีหลีโกนคักโกน
แม่นจ้ะ
เออ
แน่ว่ามันน้ำสร้าง
ของแท้ได้อจ้าน่ะ
อยากหัวได้ปะ
อืม เกาตะขามันตัวนี่พี่น้องนั่น นั่นขากระไดดอกกระไดจ้าเห็นบ่
ยัง นั่นนั่นนั่น
นั่นเห็นแล้วทางนั้นเห็นบ่จ้า
โอ้ แย่งทาดกินนั่นอีหยังละเย่
เห็ดเพิง
พึ่งขาลายบ่
เห็ดเพิงแห่งงาม
พึ่งขาลายหรือพึ่งแท้
โอ้ยดอกบักไง
พึ่งขาลายนั่น
นั่น
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
นั่น
เอามาแล้วมาแล้ว
กรีดอีกแล้วสาวหนวด
เอา
แต่ว่าเบิ้งขาดูล่ะ
เออเออพูดน่ะ
โอ้ยพี่เดียวโอ้ยงามเถอะ
โอเคบ่หญิง
งามเถอะยาย
เออ เอาเอา
หืมทายดู โอ้ยเห็ดผึ่งขาลายจ้าพี่น้องจ้า
อืม โอ้เฮ็ดเผิงขาลาย
เผิงขาลายเมืองกี้เหรอคุณยาย
มีหอดเจ้าของนะจ้าเด้
เออ
อเดี๋ยวสิเก็บไปคืนให้เบิ้งนี่
คุณได้ซกโลกอยู่พุ่น
นี่จ้า
เอ้
โอ้ยมีเจ้าของจ้าให้คุณยาย
ย จ้าโอ้ยมีเจ้าของอีหลีพี่น้อง
ให้คุณยายจ้า
คุณยายเอาไปแกง
พูดน่ะ
นั่งยานเจ้าของเขา
เห็นบ่จ้ะ นั่น
ปากพ่อเฮ็ดอีหยังมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย คุณน่ะสองคน
คุณยายพอ
คุณยายพอเห็นหยัง
คุณยายพ่อเฮ็ดเครื่องหนึ่งคุณยายถอนแล้ว
ถอนเลยถอนเลยว่าเป็นหยัง
ว่าแม่มันห่าง
จ้ะ
มันห่างอยู่ทางฝุ่นฝุ่น
ลายดอกอยู่เป็นสีปุ่น
อ
เออ ถ้าได้มองยายถอนมานั่น
ื ม โอ
นี่
้
นี่หญิงเห็นบ่นี่นั่น
นี่จ้ะพี่น้อง
อืม
โอ้
โอ้
เบิ่ง
มันขึ้นห่างๆกัน
มันขึ้น
เออยายได้ถอนมานี่เห็นยายสิตัดให้เบิ่ง
งามเอา เก็บเลยจ้ะ อื
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ม
ขางามงาม
เอ้าปาดบ่สุดหญิง <laughs> เดี๋ยวปาดมันสุดกัน
เอาเอากล้องเจ้าของไปบ่ติด
เอ้ยลืม <laughs> นี่นี่
ปาดเออได้หมกเลยยายเอ้ย
งา ม เอาเพิ่มขึ้นมาคักมาแน่เถอะนี่พี่น้องพุ่นน่ะ
อืม
สมใจเลยยายเอ้ย
อื
เออยายสิเอาไปสูบ
ม
ได้แล้วได้แล้ว
ป้า